ติดเครื่องสูบน้ำแล้ว ช่างทำง่ายดาย เนาะ เป็นช่าง
ล้อกลางนี่
นี่อย่างฟิว
นี่ มันผมกินเองเว้ย โอ้ย
อ๋อ มันฟิวคือมันอัน
นี่เด้ อากาศมันเข้านี่เด้ มันจะทำติดเครื่องเล่นแล้ว
ต้องเอายัดเลิกๆ นะ
เอา เจ้ามัด เอา มีแต่ฮอนด้าอย่างดี แต่ฮอนดำไป เขาบักแห้ง เขาบักตี้ ของอันบักพง สีเขียงอยู่หั่น
อ๋อ อยู่น้อย
เอา
เออ มันลกหนีจังน้อย
เออ ให้มัน อยู่ไอ้ฮอนดำสีเขียงไว้นั่น
เพิ่นมาใส่กรง
ฮอนด้าเท่านั้น
เพิ่นมาใส่กรงที่เพิ่น
บ่ยังละ ตั้งโคโมอยู่หั่นแหละ แต่ว่าเสียอยู่เคียงเดียว เพราะปกติมันเสียสองเคียง ที่มันเป่าบ่ม่วน
เออ
แต่ว่าของบักพงของเงินแต่ผู้รักก็รักแต่ถือเคียงแท้ มันเขาบอกบ่ม่วน เขาบ่ม่วนนะ
เออ
มันว่าเขาไปลักปลาเอียงมันนะ บักตี้ลูกไปใจนะ มันลูกผู้ใด บัดนี้ว่าของบักพงกับฮอนด้า เขาว่าเอา ของบักแห้งกับฮอนด้า คืออันสี่เคียงอยู่หั่น
เออ
เสียของบักตี้สองเคียงละ
เขาเอาเฉพาะคนที่เขาโกรธไว้ดิ
เออ
เจ็บใจเอาเลย
บอกบ่ม่วน
บอกบ่ม่วนเอา บอกบ่ม่วนเครื่องสูบน้ำเสีย
เออ
โอ้ย
มันสี่เคียงอะไรนี่ แต่ถอนดำหน้าบักต่อลงไปนี่
เออ
เพราะบักต่อก็ตั้งโขโมอยู่นี่ล่ะ แล้วมันมานอนเฝ้าอยู่แล้ววะ ต่อลงนี้นะ ลูกเขยเสียครบเก่า นี่เป็นลูกเขยบ้านคา
มันเอาเมีย พอมาเมียไปติ
เอาดูแล้ว มันเอาก่อนเลิกกับอีนี่มันตัว
เดี๋ยว
อีนี่มันนอนอยู่นี่ มันบ่ ต้นมัด
นี่วิธีการดึงเครื่องสูบน้ำ
เหยียบนี่ซอยตัวนี้
หนึ่ง สอง สาม